สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ ที่เรียนกับครูในวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคม 2564 คาบ 1 แล้วก็คาบ 3 นะครับ 2/1 แล้วก็ 2/2 เนาะใช้สอนทั้ง 2 ห้องเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวครูจะมาสรุป ในการเรียนรู้ที่ 1 ให้คร่าวๆนะครับเนาะเอาเฉพาะจุดที่ถ้าสมมุติว่าเรามีการสอบเราก็จะได้เอาไปใช้สอบกันนะครับเป็นอันที่นักเรียนเคยทำใบงานมาแล้วแหละนะครับ แต่ว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีไทม์ไลน์อะไรเยอะแยะที่นักเรียนจะต้องไปดูไปจำแต่ว่าเดี๋ยวครูจะพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับเนาะไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับเราจะได้ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 จริงๆ คือเราต้องเรียนให้จบ 8 หน่วย แต่ไม่รู้จะจบไหมนะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างกินเวลามาเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ครูจะทวนให้หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ก่อนนะครับ แล้วท้ายคาบจะมีให้ตอบคำถามด้วย ให้นักเรียนพิมพ์ตอบใต้ ลิงก์ที่แชร์ไว้ของห้องตัวเองเลยนะครับ2/1 ก็ลงให้ตรง 2/1 2/2 ก็ลงให้ตรง 2/2 เนาะพิมพ์คำตอบ คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลย ไม่ต้องไปเขียนมาส่งนะครับเนาะมีน่าจะไม่เกิน 5 ข้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู พระพุทธศาสนานะครับในการเรียนรู้ที่ 1 ในเรื่องของประวัติความสำคัญของพระพุทธศาสนา ความจริงแล้วมันจะเป็น ในส่วนของ การเผยแพร่นะครับ เข้ามาของ พระพุทธศาสนาในแต่ละประเทศของประเทศที่อยู่ในแถบๆเรานะครับ หรือว่าง่ายๆก็คือเป็นประเทศที่อยู่ในอาเซียนนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูประเทศแรกนะครับ ประเทศแรกก็คือประเทศเมียนมา ประเทศเมียนมาเนี่ยปัจจุบันยังนับถือศาสนาพุทธอยู่นะครับเนาะ จากอดีตที่พระพุทธศาสนาเผยแพร่เข้าสู่พม่านะครับ ระยะแรกก็คือเป็นนิกายเถรวาทก่อน ผ่านเข้ามาทางเมืองสุธรรมวดีหรือว่าสะเทิมนะครับ ซึ่งสมัยนั้นก็เป็นราชธานี ราชธานีพูดง่ายๆก็คือเป็นเมืองหลวง เหมือนในปัจจุบันประเทศไทยก็คือเมืองหลวงก็คือกรุงเทพถูกไหมครับ ตอนนั้นเป็นราชธานีของมอญนะครับ จากนั้นจึงค่อยๆแพร่ขยายเข้าไปสู่ตอนกลางแล้วก็ตอนเหนือของพม่านะครับ ปัจจุบันเมียนมาก็ยังคงนับถือศาสนาพุทธอยู่นะครับ มีพระ นะครับ หมายถึงว่านับถือศาสนาพุทธเป็นหลักนะ ศาสนาอื่นก็มีบ้างนะครับเนาะเหมือนกับประเทศไทยที่นับถือศาสนาพุทธเป็นหลัก แต่ว่าก็มีศาสนาคริสต์ อิสลาม พราหมณ์ฮินดูอีกนะครับเนาะโอเคไปเร็วๆนะครับ ต่อมานะครับ อีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียเนี่ยพระพุทธศาสนาแพร่เข้าสู่ประเทศอินโดนีเซียในช่วงพุทธศตวรรษที่3นะครับ หลังจากที่พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ส่งพระโสณเถระกับพระอุตตรเถระเนี่ยเดินทางมายังบริเวณนี้นะครับ ก็คือแถบสุวรรณภูมิ หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับเนาะ เรื่องราวของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยปรากฏในหลักฐานนะครับ ชัดเจนมากในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 เพราะว่าได้ก่อให้เกิดอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อาณาจักรหนึ่งชื่อว่าอาณาจักรศรีวิชัยนะครับซึ่งอิทธิพลเนี่ยก็คือครอบคลุมทางภาคใต้ของประเทศไทยแล้วก็ประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียด้วยเนาะอาณาจักรศรีวิชัยค่อนข้างใหญ่นะครับ อาณาจักรศรีวิชัยเนี่ยก็นับถือพระพุทธศาสนาในช่วงแรกจะเป็นนิกายมหายานนะครับแล้วก็เชื่อว่านิกายมหายานในอาณาจักรเนี้ยก็คงจะนับถือกันอย่างแพร่หลายมากๆเลยเพราะว่ามีการค้นพบในเรื่องของโบราณวัตถุเป็นจำนวนมากที่สำคัญก็มีพวกพระพิมพ์ดินดิบนะครับพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์ซึ่งสร้างตามคติความเชื่อของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานโดยเฉพาะ สำหรับนิกายนะนิกายมหายานกับเถรวาทมันคืออะไรนะครับก็คือเหมือนเป็นศาสนาพุทธศาสนาทั้งสองศาสนาแหละนะครับทั้งสองอย่างแหละแต่ว่ามันจะมีความต่างกันในเรื่องของหลักคำสอนนะครับนิกายมหายานถ้าเรานึกภาพตามก็คือเป็นพวกหลวงจีนเนาะประเทศจีนอะไรแบบนี้นะครับมันจะมีการนำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับมาแปลงบางส่วนทำให้ อาจจะพระชั้นผู้น้อยอาจจะแต่งงานได้อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเถรวาทเนี่ยจะเป็นแบบพระพุทธศาสนาดั้งเดิมแบบของเราของไทยเนาะที่จะต้องถือศีลให้ครบนะครับเนาะตามเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็คือนิกายเถรวาทจะเคร่งครัดแต่ว่านิกายมหายานจะค่อนข้างละหลวมหน่อยอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าแต่ละประเทศก็นับถือแตกต่างกันไปนะครับ โอเค ต่อไปประเทศมาเลเซียครับมาเลเซียเนี่ยดินแดนของมาเลเซียถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งจะอยู่บนแหลมมาลายูนะครับอีกส่วนหนึ่งจะอยู่บนเกาะบอร์เนียว เนาะท่านนักเรียนดูตามแผนที่นะครับนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาในมาเลเซียเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 3 โดยระยะแรกนะครับจะเป็นนิกายเถรวาทเนาะรู้เนาะนิกายเถรวาทคืออะไรนะครับแต่ว่ามีผู้นับถือไม่มากจนกระทั่งศตวรรษที่ 12 บริเวณแหลมมาลายูนะครับตกอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรศรีวิชัยคุณเนาะเป็นอาณาจักรเดียวกันที่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็ไทยตอนล่างครับเนาะ จึงทำให้พุทธศาสนานิกายมหายานเนี่ยเข้ามาเผยแพร่บริเวณนี้นะครับและก็ในพ.ศ. 1837 นะครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ เป็นกษัตริย์นะครับของอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยก็ได้เหมือนแผ่อาณาเขตลงมานะครับทางภาคใต้นิกายเถรวาทก็เลยเข้ามาสู่แหลมมาลายูด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีอิทธิพลมากนักเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะนับถือมหายานกันมาตั้งแต่เดิมอยู่แล้วนะครับ ลืมบอกไปอินโดนีเซียเมื่อกี้นี้นะครับพระพุทธศาสนาเข้ามาแต่ว่าปัจจุบันนี้เขานับถืออิสลามแล้วนะ มาเลเซียก็เช่นกันนะครับ แต่เดิมเนี่ยนับถือศาสนาพุทธแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนับถือศาสนาอิสลามเนาะพวกปัจจุบันนับถือศาสนาอะไรอดีตเคยนับถือศาสนาอะไรเนี่ยจะออกข้อสอบนะครับเนาะดังนั้นนักเรียนก็ต้องจำให้ดีว่าแต่ละประเทศเนี่ย ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับเขานับถือศาสนาอะไรแล้วนะครับสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์เนี่ยเป็นเกาะเล็กๆนะครับอยู่ทางทิศใต้ของประเทศมาเลเซียซึ่งอดีตนั้นสิงคโปร์นะเคยอยู่ในสหพันธ์เดียวกันกับมาเลเซียมาก่อนพูดง่ายๆก็คือเคยเป็นประเทศมาเลเซียมาก่อนแต่เขาจะเรียกว่าสหพันธ์มาเลเซียมันจะมีหลายๆประเทศรวมกันนะครับอยู่ก่อนและหลังจากนั้นสิงคโปร์ก็เลยแยกตัวออกไปเป็นอิสระเมื่อพ.ศ.
1508 เนาะถือว่าไม่นานนะครับการเผยแพร่พระพุทธศาสนาสิงคโปร์เข้ามาก็ลักษณะคล้ายคลึงกับมาเลเซียนะครับนิกายที่ได้รับมาตอนแรกก็จะเป็นนิกายมหายานด้วยเหตุผลที่ว่าพลเมืองส่วนใหญ่ นะครับเป็นชาวจีนนะครับดังนั้นพระพุทธศาสนานิกายมหายานจึงเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีการประดิษฐานอยู่อย่างมั่นคงเลยนะครับสิงคโปร์เนี่ยมีสมาคมชาวพุทธอยู่ประมาณ 2,000 สมาคมเลยนะครับแล้วก็มีวัดทางพระพุทธศาสนาอยู่ประมาณ 150 วัดซึ่งเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นของนิกายมหายานหมดส่วนเถรวาทนิกายเถรวาทนั้นก็จะมีวัดศรีลังการามายณะของศรีลังกาบ้างแล้วก็วัดอนันทเมตยารามนะครับของไทยที่ยังมีอยู่เนาะดังนั้นของเขาก็มีทั้งนิกายมหายานแล้วก็นิกายเถรวาทนะครับปัจจุบันนี้สิงคโปร์ไม่ได้กำหนดนะว่าศาสนาไหนเป็นศาสนาประจำชาติแต่ให้เข้าใจตรงกันว่ามีคนนับถือพุทธอยู่ประมาณ 40% ของประเทศแต่ก็มีศาสนาอื่นๆด้วยดังนั้นมันก็เลยพูดไม่ได้เต็มปากว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติของสิงคโปร์นะครับเนาะแต่เราจะบอกว่าเป็นศาสนาประจำชาติของเขาก็ได้อยู่อะไรประมาณนั้นเนาะสิงคโปร์นะครับเราไว้ในฐานที่เข้าใจนะ ต่อมานะครับประเทศลาวเรารู้อยู่แล้วนะครับปัจจุบันนี้นับถือศาสนาพุทธอยู่แล้วนะครับอดีตก็เคยนับถือศาสนาพุทธนะครับพระพุทธศาสนาได้เผยแพร่เข้ามาสู่ประเทศลาวในรัชกาลนะครับพระเจ้าฟ้างุ่มนะครับเนาะแห่งอาณาจักรล้านช้างซึ่งทรงมีพระบรมเดชานุภาพมากนะครับแล้วก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาราชองค์แรกของชาติลาวด้วยคำว่ามหาราชคืออะไรนะครับก็คือเขาจะให้เกียรตินะมอบให้กับพระมหากษัตริย์ที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติมากๆอย่างเช่นใครครับอย่างเช่นรัชกาลที่1ของไทยจะมีคำว่ามหาราชต่อท้ายหรือรัชกาลที่5ที่เพิ่นได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะเลยนะครับก็จะเป็นพระปิยมหาราชถูกไหมครับเนาะหรือว่ารัชกาลที่9อะไรแบบนี้นะครับเนาะก็จะมีคำว่ามหาราชต่อท้ายดังนั้นการใช้มหาราชเนี่ยถือว่าเป็นการให้เกียรติอันสูงสุดแก่พระมหากษัตริย์นะครับ มูลเหตุของการแพร่ขยายเข้ามานะครับของศาสนาพุทธเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าใน พระนางแก้วยอดฟ้านะครับนักเรียน พระนางแก้วยอดฟ้าซึ่งเป็นพระ มเหสีของพระเจ้าฟ้างุ่มนะครับพบเห็นชาวเมืองเนี่ยยังคงนับถือลัทธิบูชาผีสางเทวดาอยู่พูดง่ายๆก็คือเหมือนไม่มีศาสนาเชื่อแบบผีสางนางไม้หรือว่าเชื่อสิ่งที่มันอยู่เหนือธรรมชาติจึงกราบทูลให้พระเจ้าฟ้างุ่มเนี่ยนะครับแต่งตั้งคณะทูตนะครับ ไปทูลนะครับ ทูลขอพระสงฆ์เนี่ยนะครับมาประดิษฐานที่พระพุทธ มา จากพระเจ้าศรีจุลราชพระราชบิดาของพระนางแก้วยอดฟ้าเนี่ยนะครับและพระนางแก้วยอดฟ้าเนี่ยก็ได้โปรดให้ พระมหาปาสมันตเถระนะครับกับพระมหาเทพลังกานะครับนำพระสงฆ์20 รูปเดินทางมาเผยแพร่ พระพุทธศาสนายังอาณาจักรล้านช้างนี้ล้านช้างก็คือเขาจะเรียกอาณาจักรเดิมของลาวนะครับล้านนาจะเป็นทางภาคเหนือของไทยแต่ล้านช้างจะเป็นลาวเนาะ นี่คือประเทศลาวนะปัจจุบันนี้ก็ยังนับถือศาสนาพุทธอยู่นะครับต่อมากัมพูชาครับ กัมพูชาพระพุทธศาสนาได้เผยแพร่เข้ามานะครับเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 8 อันเป็นช่วงที่อาณาจักรฟูนันมีชื่ออาณาจักรเยอะแยะเลยนะครับอันนี้อาณาจักรฟูนันนะครับถ้าเป็นศรีวิชัยก็จะเป็นทางใต้ของไทยถูกไหมอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับอาณาจักรล้านช้างก็จะเป็นลาวนะครับกัมพูชาเนี่ยเมื่อประมาณอันเป็นช่วงที่ อาณาจักรฟูนันกำลังเจริญรุ่งเรืองนะครับอยู่ในทิศใต้ของดินแดนที่เป็นประเทศกัมพูชาปัจจุบันนะครับเนาะก็คืออาณาจักรฟูนันอาณาจักรฟูนันเนี่ยมีสัมพันธไมตรีกับจีนแล้วก็อินเดียจึงได้รับอิทธิพลพระพุทธศาสนานะครับนิกายมหายานจากทั้งสองประเทศเนาะเพราะว่าพระพุทธศาสนาเกิดที่อินเดียถูกไหมแล้วก็มีจีนไปจีนด้วยนะครับก็เลยได้รับอิทธิพลมาจากตรงนั้นนะครับอาณาจักรเจนละเข้ามามีอิทธิพลนะครับของกับอาณาจักรฟูนันจากนั้นกัมพูชาก็เข้าสู่สมัยนะครับมหานครอันเป็นยุคที่กัมพูชารุ่งเรืองที่สุดนะครับทุกอย่างเจริญรุ่งเรืองไปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะด้านศาสนาโดยเฉพาะในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พระพุทธศาสนาทางนิกายมหายานและก็เถรวาทเนี่ยได้รับการเอาใจใส่บำรุง เขาเรียกว่าทำนุบำรุงเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็โปรดเกล้าให้สร้างปราสาทบายนนอกจากนี้ก็ยังนะครับส่งพระราชโอรสหนึ่งนะครับองค์หนึ่งให้เดินทางไปศึกษาพุทธศาสนาที่ประเทศลังกาด้วยแล้วก็ได้นำเอาพระพุทธศาสนานิกายลังกาวงศ์เนี่ยนะครับ เผยแพร่เข้ามาสู่อาณาจักรกัมพูชาด้วยปัจจุบันนี้ประเทศกัมพูชาก็ยังคงนับถือศาสนาพุทธอยู่นะครับ โอเคต่อมาประเทศเวียดนามเวียดนามเนี่ยถือได้ว่ามีความสัมพันธ์กับจีนตั้งแต่อดีตเลยเราจะสังเกตได้จากวัฒนธรรมต่างๆเนาะนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยเข้ามายึดเขาเรียกว่าปกครองเวียดนามเนี่ยนะครับถือว่าอยู่เป็นหลายร้อยปีเลยนะครับจนเวียดนามเนี่ยเกือบจะกลายเป็นรัฐรัฐหนึ่งของจีนแต่เมื่อจีนนะครับเมื่อจีนนับถือศาสนาใดเวียดนามก็ต้องนับถือศาสนานั้นเริ่มได้อิทธิพลของลัทธิเต๋ากับขงจื้อเข้ามาสู่เวียดนามก่อน นะครับหลังจากนั้นก็มีคณะธรรมทูตจากจีนหลายคณะนะครับได้เดินทางมาเผยแพร่แล้วก็ประดิษฐานพระพุทธศาสนานิกายมหายานในเวียดนาม นะครับอย่างไรก็ตามในสมัยเริ่มแรกนั้นนะครับยังไม่เป็นที่นิยมกันมากจนเมื่อราชวงศ์ดินนะครับได้ขึ้นมาปกครองเวียดนามพระพุทธศาสนานิกายมหายานจึงได้มีการฟื้นฟูแล้วก็นับถือกันมาอย่างปัจจุบันเนาะก็ถือได้ว่าเวียดนามเนี่ยก็ยังคงนับถือศาสนาพุทธอยู่นะครับ แต่เป็นนิกายมหายานนะโอเคทีนี้เรามาดูถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาบ้างแต่เป็นความสำคัญในลักษณะของว่ามันช่วยให้เราสามารถเข้าใจประเทศเพื่อนบ้านของเราได้อย่างไรบ้าง นะครับประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้งหลายประเทศที่เราได้กล่าวมาเนี่ยเนาะมันก็มีความแตกต่างกันแต่มันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกันอย่างแรกเลยก็คือพระพุทธศาสนาถูกไหมครับถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้หลายๆประเทศจะไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาแล้วแต่มันก็ยังคงมีอะไรบางอย่างที่เป็นพระพุทธศาสนายังคงเห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุหรือว่าบันทึกคัมภีร์ต่างๆนะครับเนาะ การสร้างความสัมพันธไมตรีนะครับเนาะตามแบบตามแนวของพระเจ้าอโศกมหาราช อันนี้ก็คือเหมือนเขาเอาหลักการนะครับจากพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยนะครับเนาะก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยเป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาตั้งแต่ในอดีตนะครับ จะเอามาทำอย่างไรเพื่อให้เรามาสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน ก็คือเอาพระเจ้าอโศกมาเป็นตัวอย่างนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือพระองค์จะให้สิทธิ์แล้วก็เสรีภาพในการนับถือศาสนา ไม่ขัดขวางนะครับ หรือว่าดูหมิ่นศาสนาอื่น ก็คือให้เกียรติศาสนาอื่นนั่นเอง ให้ความเอื้อเฟื้อนะครับ แก่ลัทธิศาสนาอื่น ที่เผยแพร่เข้าสู่ประเทศของเราตามแก่เวลานะครับ ยินดีรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะของมิตรประเทศนะครับ รู้จักเสียสละแล้วก็ประสานประโยชน์ซึ่งกันและกัน พยายามละเว้นข้อพิพาทแล้วก็การทำสงครามซึ่งกันและกันนะครับเนาะ อันนี้ก็คือการสร้างสัมพันธ์ไมตรีตามแนวของพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ เขาเรียกว่าโบราณวัตถุนะครับที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับจะข้ามไปเร็วๆนะครับ ทีนี้การสร้างสัมพันธไมตรีตามหลักสารณียธรรมเนาะอันเมื่อกี้จะเป็นการสร้างความสัมพันธไมตรีนะครับ แบบตามหลักของพระเจ้าอโศกมหาราช อันนี้จะเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีตามหลักสารณียธรรม สารณียธรรมเนี่ยนะครับ มันมีการถ้าเราแปลความหมายก็คือมันจะเป็นหลักธรรม ที่เกี่ยวข้องกับความปรารถนาดีต่อกัน เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะครับ ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ในการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนได้ นะเขาเรียกว่าหลักสารณียธรรมเป็นหลักธรรมหลักหนึ่งนะครับที่อยู่ในพระพุทธศาสนา มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือมีเมตตากายกรรม อันที่2เมตตาวจีกรรม อันที่3เมตตามโนกรรมนะมันจะมีเมตตาอยู่3เมตตา หลังจากนั้นก็จะมีการแบ่งปันผลประโยชน์นะครับ ที่เกิดขึ้นหรือได้มาโดยชอบธรรมแก่มิตรประเทศ มีหลักความประพฤตินะครับที่เสมอมิตรประเทศ แล้วก็ไม่ทำตนให้เป็นที่รังเกียจของประเทศอื่น แล้วก็มีความคิดเห็นตรงกับประเทศอื่นนะครับเนาะอันนี้จะเป็น 6 ข้อที่นักเรียนน่าจะเคยเขียนไปแล้วที่ครูให้ทำเป็น mind mapping นะครับเนาะ นักเรียนก็ดูไว้นะครับจำว่าเมตตากายกรรมคืออะไรประพฤติทางกายถูกไหมครับวจีกรรมก็คือการพูดถูกไหมครับมโนกรรมก็คือปรารถนาดีต่อความคิดอะไรอย่างนี้นะครับโอเค ต่อมาครับ พระพุทธศาสนานะครับเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทยอันนี้ด้านความสำคัญของพระพุทธศาสนาด้านประเทศไทยแล้วนะครับโอเคก็คือถ้าเราสามารถแยกเป็นด้านๆนะครับพระพุทธศาสนาก็ถือว่ามีความสำคัญในด้านต่างๆเกี่ยวกับประเทศไทยเราเยอะมากไม่ว่าจะเป็นด้านชีวิตนะครับมีเกี่ยวกับเรื่องสังคมชุมชนด้วยด้านภาษาด้วยนะครับแล้วก็ด้านศิลปะดนตรีด้านเกี่ยวกับชีวิตก็คืออย่างเช่นเรื่องการตั้งชื่อนะครับการบวชการทำบุญต่างๆนานาการแต่งงานนะครับ เกี่ยวข้องด้านการเวลาสังคมและชุมชน ก็อย่างเช่นพวกจัดงานประเพณีต่างๆ ตามวันเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ ด้านภาษามีการนำภาษาบาลีสันสกฤตมาใช้ร่วมกับภาษาไทย อย่างเช่น ชื่อจริงของนักเรียนเองนะครับ ที่นักเรียนจะต้องไปแปลความหมาย นั่นก็คือมาจากภาษาอื่นเราจะต้องแปลถูกไหมครับโอเคนะครับ ต่อมาด้านศิลปะนะครับ ก็คือด้านจิตรกรรม สถาปัตยกรรม ประติมากรรมหลายๆอย่าง ก็อิงมาจากหลักศาสนาพุทธทั้งนั้นนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้พระพุทธศาสนา ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นมรดกของไทยนะคะเนาะมีในแง่ของความเป็นเอกลักษณ์ก็คือทำให้คนไทยเนี่ยนะครับมีความเมตตากรุณาทำให้เป็นคนใจกว้างขึ้น เป็นคนที่ไม่ยึดถือมั่นต่อ ไม่ยึดถือมากจนเกินไป ไม่ยึดถือมากจนเกินไปก็คือเหมือนกับว่าอะไรที่ปล่อยได้ก็ปล่อยอะไรที่ปลงได้ก็ปลงอะไรประมาณนี้ครับในแง่ของมรดกถ้าเป็นรูปธรรมก็คือเราจะเห็นได้จากพวกโบราณสถานก็คือเป็นตึกราบ้านช่อง โบราณวัตถุก็อย่างเช่นรูปปั้นที่เราได้เห็นไปนะครับมรดกทางนามธรรมก็เช่นพวกคำสอนที่คอยขัดกล่อมกล่อมเกลาให้คนไทยเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่าอบอ้อมอารีเป็นต้นนะครับ ทีนี้ด้านการพัฒนาชุมชน พัฒนาทางด้านวัตถุก็อย่างเช่น มีการที่พระสงฆ์ร่วมกับชาวบ้านสร้างพวกถนนตั้งมูลนิธิสงฆ์เพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้เป็นต้นด้านวัตถุนะด้านจิตใจก็สอนให้คนชุมชนในชุมชนเนี่ยมีระเบียบวินัยซื่อสัตย์พอ ไม่ประมาทมีความพอดีเดินทางสายกลางเป็นต้นนะครับโอเคพระพุทธศาสนากับการพัฒนาชุมชนเขาจะนำหลักอธิปไตย3นะครับเนาะในการทำงานร่วมกับชุมชนมาใช้อธิปไตย3นะครับก็คือเป็นหลักธรรมหลักหนึ่งที่คล้ายคลึงกับสารณียธรรม แต่สารณียธรรมนะครับจะเป็นหลักในการเอาไปผูกไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าคนหรือว่าเพื่อนก็ได้นะครับเนาะแต่ว่าหลักอธิปไตย3เนี่ยนะครับจะเป็นการเอามาพัฒนาชุมชนเราถ้าชุมชนไหนที่ถือหลักอธิปไตย3ชุมชนนั้นก็จะสามารถพัฒนาไปได้ด้วยความสามัคคีนะครับเนาะอันแรกเลยก็คืออัตราธิปไตยการถือเอาตนเองเป็นใหญ่อันที่2ก็คือโลกาธิปไตยการถือโลกหรือความนิยมของโลกเป็นใหญ่อันที่3ก็คือธรรมาธิปไตยก็คือการถือธรรมหรือความถูกต้องเป็นใหญ่นะครับ มันจะมีอยู่ว่าอันไหนที่ควรทำอันไหนไม่ควรทำการถือเอาตนเป็นใหญ่เนี่ยนะครับไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเห็นแก่ตัวมากจนเกินไปเราก็จะไม่เห็นหัวคนอื่นถูกไหมครับเนาะโลกาธิปไตยก็คือการถือโลกหรือความนิยมของโลกเป็นใหญ่โลกเขาไปในทิศทางไหนเราก็ต้องมีการวิวัฒน์พัฒนาการตามไปด้วยนะครับการถือธรรมเป็นใหญ่หรือความถูกต้องเป็นใหญ่นะครับก็คืออันไหนที่มันถูกเราก็ต้องว่าไปตามถูกอันไหนที่ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะครับโอเค ต่อไปนะครับ การจัดระเบียบทางสังคมพูดง่ายๆเลยก็คือว่ามนุษย์เราอยู่รวมกันหลายๆคนเนาะมันก็ต้องมีการจัดระเบียบทางสังคมกันนะครับเนาะพระพุทธศาสนามาช่วยอะไรก็คืออบรมปลูกฝังให้คนมีจิตสำนึกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับสอนให้รู้จักเคารพตนเองแล้วก็ละอายแก่การทำบาปต่างๆนะครับนี่ก็คือความสำคัญด้านต่างๆเนาะมันจะเป็นอะไรที่เราสามารถอ่านเองได้นะครับใครที่ อาจจะยังแบบงงๆจำไม่ได้นะครับนักเรียนก็ไปทวนๆดูก็ได้นะครับในหนังสือก็มีนะนักเรียนอันนี้เอามาจากหนังสือทั้งหมดเลยนะครับโอเคทีนี้คุณครูจะมีคำถามให้นะครับ ทั้งหมดเอาง่ายๆนะครับ3ข้อนักเรียนสามารถพิมพ์ตอบได้เลยนะครับ พิมพ์ตอบใน ลิงก์ใต้โพสต์ที่คุณครูแชร์คลิปนี้นะครับคำถามท้ายคาบนะครับ โอเคข้อที่1ข้อที่1นะครับ ปัจจุบันนี้ ประเทศ ใดบ้าง ที่นับถือ บ้างที่ยังแล้วกันเนาะนับถือ ศาสนาพุทธ วงเล็บ ประเทศในอาเซียนนะ นักเรียนเข้าใจเนาะประเทศในอาเซียนก็คือประเทศที่ครูกล่าวมาทั้งหมดนั่นแหละนะครับเนาะนักเรียนก็ไปดูว่าที่ครูพูดไปทั้งหมดประเทศใดบ้างที่ยังคงนับถือศาสนาพุทธอยู่นะครับ2การผูกมิตร ตามแนวทางของ พระเจ้า อโศกนะครับมหาราชนะครับมีหลัก การว่าอย่างไร โอเคนะครับ มีหลักการว่าอย่างไรนะครับการผูกมิตรตามแนวทางของพระเจ้าอโศกมหาราชมีหลักการว่าอย่างไงนะครับจงอธิบายเนาะโอเคนะครับ ข้อ3ครับ หลัก สาราณียธรรมอุ้ย โทษนะ หลักสาราณียธรรม ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ และที่4นะครับ หลัก อธิปไตย 3ประกอบ ด้วยอะไรบ้างโอเคนะครับ4ข้อนะครับเนาะนักเรียนสามารถพิมพ์ตอบได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นี้นะครับทั้งหมด4ข้อ1ปัจจุบันประเทศใดบ้างที่ยังนับถือศาสนาพุทธอยู่นะครับในประเทศอาเซียนนะอย่าตอบเกินนะครับอย่าไปตอบจีนเกาหลีญี่ปุ่นไม่ใช่นะครับการผูกมิตรตามแนวหลักของพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยนะครับมีหลักการว่ายังไงจงอธิบายนะครับก็ไปดูมานะครับเนาะหลักสารณียธรรมประกอบด้วยอะไรบ้าง6ข้อมีอะไรบ้างอธิปไตย3ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับโอเคเนาะ ก็วันนี้ก็ถือว่านะครับน่าจะกินเวลาไปเกือบ20 นาทีแล้วมั้งโอเคนะครับเนาะหวังว่านักเรียนน่าจะดูคลิปนี้จนจบแล้วก็ตอบคำถามครูให้ครบนะครับเพราะว่า ก็คิดว่าเราน่าจะได้เรียนแบบนี้ไปอีกนานเลยนะครับดังนั้นก็พยายามตามเก็บงานตามเก็บองค์ความรู้ทั้งต่างๆเพราะว่าครูไม่มั่นใจว่าเราจะได้จัดสอบไหมถ้าเราได้จัดสอบสิ่งที่คุณครูพูดในคลิปเนี่ยก็คือจะออกข้อสอบดังนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะ มาเปิดทวนได้นะครับคำถามพวกนี้อาจจะกลายเป็นข้อสอบของนักเรียนเลยก็ได้เนาะดังนั้นก็อย่าชะล่าใจนะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนคนไหนที่อาจจะยังไม่รู้หรือว่าไม่สามารถเข้าถึงคลิปนี้ได้นักเรียนก็ไปสะกิดบอกเพื่อนนิดนึงนะครับว่าคุณครูสอนอยู่โอเคนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาแล้วก็ ให้ทุกคนตอบคำถามนะครับใต้ลิงก์ที่คุณครูแชร์ให้อย่าลืมแจ้งชื่อแล้วก็เลขที่นะครับให้ตรงกับห้องของตัวเองด้วยนะครับเนาะคุณครูมีคะแนนให้ทุกครั้งที่นักเรียนส่งงานนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ